นิ้วไหนร้ายเราก็ตัดทิ้ง ซอยไปซอยมาเป็นกระสือแล้วมั้งเนี่ย สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่องขุนพันธ์สาม แปดเต็มสิบบวกสปอยเล็กน้อยครับ คือการที่ผมไม่พูดถึงเนื้อหาหลักของเรื่อง หรือสิ่งที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจคนดูหนักๆครับ ดูคลิปผมจบเนี่ย คุณสามารถตัดสินใจไปดูต่อในโรงได้เลยครับ ในที่สุดแฟรนไชส์ชุดนี้ก็เดินทางมาถึงภาคสาม ภาคแรกสำหรับผมก็เป็นหนังที่ดูเพลินๆได้ครับ ไม่แย่ไม่เฉยๆดูเพลินๆ ภาคสองผมชอบนะ ภาคสาม ภาคสามของหนังปิดไตรภาคอะมันต้องแบบนี้ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูหนังแอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีเนี่ยมากๆเลย หากมารวมกันเนี่ย ถึงผมจะบอกว่าผมไม่อวยนะ อย่าเชื่อผมมาก รีวิวโดยรวมนะครับ มันคือหนังที่บทงานสร้างตัวละคร การแสดงบาดแผลมีน้อยลงมาจากภาคหนึ่งภาคสองเยอะ หากใครชอบภาคหนึ่งภาคสองนะ ภาคนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ เหมือนได้ดูหนังอเวนเจอร์ฉบับจอมขมังเวทเลยอะรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลย บทครับ บทเรื่องนี้นะก็เล่นเกี่ยวกับประเด็นโจร ประเด็นตำรวจ ประเด็นนักการเมือง ความยุติธรรมที่แบบว่าอาจจะกลับตาลปัตรได้ตลอดเวลา เหมือนภาคหนึ่งภาคสองแหละ แต่ผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องการดำเนินเรื่องเขาเนี่ยเขามีเวลาทำให้ผมรู้สึกว่าเออว่ะมันถ่ายทอดออกมาได้ดียิ่งขึ้นอ่ะสองตัวละครครับ ตัวละครตัวนี้นะ มันถือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของซีรีส์ขุนพันธ์นี่เลยอ่ะ การออกแบบตัวละครจากทั้งดีไซน์ภายนอก หรือนิสัยบุคลิกตัวละครเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเสือนู่นเสือนี่เสือนั่นกระทั่งตัวประกอบบางตัวผมยังรู้สึกว่าเออว่ะมันน่าจดจำเว้ย มันมี character มีความ create ของตัวเองอ่ะ ไอ้ภาคนี้ก็เหมือนกันแถมยกระดับยิ่งกว่าภาคหนึ่งภาคสองไปอีก นักแสดง พี่อนันดายังรับบทขุนพันธ์ได้ดีเหมือนเดิมอ่ะ เออผมก็ชอบแกตั้งแต่อินทรีแดงแล้ว แต่บอกเลยว่าบทขุนพันธ์ภาคนี้นะ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สามารถจับต้องได้มากขึ้นอ่ะ ดูมีมิติมากขึ้นไม่เหมือนภาคก่อนๆที่เล่าแค่ในแบบมุมมองของการเป็นตำรวจ การเป็นแบบไปจับเสือแค่นั้นอ่ะ ภาคนี้มีมิติมากกว่านั้นครับ มิติของคนคนหนึ่งที่กลัวเหมือนกัน กลัวความตายเหมือนกัน เป็นลูกศิษย์พระคนหนึ่งเหมือนกัน เป็นสามีคนคนหนึ่งเหมือนกัน เป็นพ่อคนคนหนึ่งเหมือนกัน เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันที่ แค่ตัวคนเดียวอ่ะ ไม่อาจสามารถต่อกรกับความชั่วร้ายทั้งหมดทั้งมวลได้ เออพี่โตโน่ เออผมก็ชอบแกในบทเสือดำนะ แต่รู้สึกว่า airtime แกยังมีน้อยไปหน่อยนึง ไม่เท่ากับของพี่มาริโอ้ที่รู้สึกว่าเออแกมีพื้นที่โชว์ของได้มากกว่าพี่โตโน่อะเสือใบที่เล่นโดยพี่เป้อารักษ์ก็ยังคงดีมาตรฐานของแกอะบทแกก็อาจจะไม่เยอะแต่มันเหมาะสมและมันดูดีมากเลยอะโผล่มาแต่ละทีคือเฟี้ยวฟ้าวเลยพี่แกอะนักแสดงคนอื่นๆไม่มีใครแบบรู้สึกขัดตาสำหรับผมเลยนะ ภาคนี้คือ cast มาดีมากครับ ตัวประกอบตัวประกอบบางตัวก็ถึงจะดูแบบแปลกๆไปบ้างแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบว่าแข็งโป๊กๆเหมือนภาคหนึ่งภาคสองเลยสำหรับผมนะ งานสร้างภาคนี้ถือได้ว่าทำงานสร้างได้ดีขึ้นมาเยอะเลยครับ ไอ้รถไฟภาคแรกเนี่ยอย่างกับก้อน ซี จี ก้อนแข็งๆที่แบบโคตรไร้มิติเลย ภาคสองก็ดีขึ้นมานิดนึง ภาคสามนี่ ซี จี รถไฟดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งถ้ามองตามมาตรฐานหนังไทยนะ ซี จี ในขุนพันธ์สามเนี่ยก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วครับ ต่อมาคือฉากแอคชั่น ภาคแรกภาคสองเนี่ย ผมคิดว่าจุดขายเขาเนี่ยน่าจะทำฉากแอคชั่นได้ดีกว่านี้แต่ก็ยังเป็นฉากแอคชั่นที่ดูแล้วก็ยังขัดใจทุกทีอ่ะแต่พอมาภาคสามนี้นะฉากแอคชั่นดูดีขึ้นเยอะถึงอาจจะเทียบไม่ได้กับเออหนังองค์บากหรือต้มยำกุ้งในสมัยก่อนแต่ก็เออ ดีขึ้นเยอะแล้ว แล้วบอกเลยว่าช่วงท้ายนะมีฉากแอคชั่นที่แบบว่าโคตรเซอร์ไพรส์และแบบโคตรใส่จินตนาการลงไปแบบเยอะๆด้วยอ่ะผมแอบซึ้งเลยอ่ะใครที่ติดตามดูภาคหนึ่งภาคสองมาแล้วและแบบชอบมากๆย้ำเลยว่าไม่ควรพลาดภาคนี้ครับต่อมาคือส่วนที่ผมหักคะแนนในภาคนี้นะมันไม่มีส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลยนะมีแค่รู้สึกว่าถ้าหากเขาทำดีได้มากกว่านี้มันจะดูแบบกลมกล่อมน่าจดจำได้มากกว่านี้ครับบทถึงจะนำเสนอออกมาดีขึ้นแต่ก็มีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่าเออมันจำเป็นจริงๆใช่ไหมที่ต้องเล่าเรื่องส่วนเนี้ยบางส่วนผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเลยก็ได้ที่ต้องเล่าอ่ะหรือบางส่วนก็รู้สึกว่าเล่านานไปหรือเปล่าตัดตรงเนี้ยทิ้งไปเลยก็ได้บางบทบาทบางช่วงผมก็ยังรู้สึกว่าแปลกๆอยู่ภาคหนึ่งภาคสองอ่ะมันมีแปลกๆยิ่งกว่านี้เยอะภาคนี้ก็ถือว่าทำดีขึ้นมาเยอะแล้ว ซี จี ไอ ถึงจะทำดีในระดับมาตรฐานหนังไทยนะแต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานหนังโลกนะก็ยังแบบว่าก็ยังรออยู่ดีอะรอชิบหายไปวอดหมดอะบทขุนพันธ์ภาคนี้มีตัวละครหลายคนมากๆเลยครับ ทั้งเสือดำเสือนเรศวรผู้หญิงคนนู้นตำรวจคนนี้ตัวโกงคนนี้ตัวโกงอีกคนนึงหลายตัวละครมากบทขุนพันธ์เนี่ยช่วงท้ายๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันโดนบทบังไปเยอะมันเหมือนบทหายไปช่วงนึงเลยอ่ะ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงมั้งบทขุนพันธ์หายไปเลยอ่ะนี่ผมดูหนังขุนพันธ์อยู่ไม่ใช่เหรอหรือว่าเรื่องเนี้ยจะเป็นหนังเสือนเรศวรเป็นหนังเสือดำคือแบบบทหายไปเลยช่วงนึงอ่ะขุนพันธ์อ่ะในฐานะขุนพันธ์เป็นชื่อของหนังและเป็นพระเอกของเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาควรมีบทบาทที่โดดเด่นและแบบมีอิมแพคมากกว่านี้ครับต่อมาคือบทดราม่าครับไอเรื่องขุนพันธ์นี่นะตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนี่ย เรื่องผู้หญิงกับเด็กดามงดราม่าเนี่ยพูดถึงทุกภาคและภาคนี้ก็ยังพูดถึงผมรู้สึกว่าการใช้บทผู้หญิงกับเด็กเนี่ยมันใช้เยอะมากเกินไปจนแบบรู้สึกจำเจในไตรภาคขุนพันธ์เหมือนกันสำหรับผมเนี่ย หากเปลี่ยนบางตัวละครเนี่ยให้มีบทดราม่าอย่างอื่นหรือจุดประสงค์อย่างอื่นบ้างจะดูแบบดูดีกว่านี้ ตัวละครหนึ่งก็มีสาเหตุจากผู้หญิงเลยแค้นตำรวจอีกตัวก็มีสาเหตุจากผู้หญิงเลยแค้นตำรวจอีกตัวก็มีสาเหตุจากผู้หญิงเลยแค้นตำรวจตามประวัติศาสตร์ตามที่ผมแบบเหมือนเคยดูใน YouTube มาเนี่ยบางตัวละครเนี่ยก็น่าจะมีประวัติที่ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ป่ะแต่รู้สึกว่ามันใช้มุกเดิมมากเกินไปป่ะ ไม่มีแบบว่าตำรวจขับรถทับหมาตายเงี้ยไปล้างแค้นให้หมาเงี้ยไม่มีบ้างเหรอ หลายส่วนมีซ้ำซากไหมมันก็มีซ้ำซากครับแต่หลายส่วนนั้นน่ะเขาเล่าได้ดีไงแต่ผมติดแค่ส่วนเนี้ยผู้หญิงกับเด็กแค่นี้แหละ ต่อมาคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์การบิดเบือนสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาครับ ไอ้ส่วนนี้นะผมเข้าใจในแนวคนสร้างหนังนะว่าเขาต้องการให้มันแบบ entertain อะสนุกสนานอะแต่บางส่วนผมรู้สึกว่าทิ้งไว้อย่างนั้นก็ได้มั้งไม่ต้องไปบิดเบือนไม่ต้องไปปรับอะไรมากก็ได้ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นก็ได้มันจะดูแบบว่า ขลังดูแบบมีเสน่ห์มากกว่านี้ย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ความคิดส่วนตัวผมคนเดียวเท่านั้นนะครับผมอาจจะให้คะแนนแค่นี้แต่คุณอาจจะให้มากหรือน้อยกว่าผมก็ได้ดังนั้นแล้วไปดูด้วยสายตาตัวเองดีกว่าครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ บาย